ไหน วันนี้เป็นวันพระค่ะที่วัดมีงานกฐินนะคะน้องคุกกี้จะไปทำบุญค่ะตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วคุกกี้จ๋า ยิ้มหวานให้ป๊าป๊าก่อน นี่เหรอยิ้มหวาน <laughs> สลันโยสิสลันโยจ้าเป็ดร้องยังไงนะเป็ดร้องยังไง ฮะคุกกี้จ๋าเป็ดร้องไงลูก ร้องให้ป๊าป๊าฟังสิ
กาบ
กราบจริงจังเลยไหนทำปากจูดิปากจู นับ1 ถึง 10ได้หรือเปล่า1
สาม
อะไรต่อ3
สี่
5 5แล้วก็อะไรลูก
เจ็ด
ไม่ใช่5แล้ว6ไม่ใช่เหรอ7ไหนลูกไม่นับต่อแล้ว8 9ไม่สนใจเลย ไหนลูก ไหน โอ้แมวจริงๆด้วย อันไหนเก่งจังเลยอันนั้นอะไรลูกหมาเหรอลูก <laughs> เห็นหมาแล้วพอใจ อันไหนลูกอันนั้นเขาเรียกอะไรไหนตัวนี้เขาเรียกอะไร ใช่เสือหรือเปล่า
เสือ
เสือ ไหนตัวไหนต่อ ไหนหอยอยู่ตรงไหนลูกหอย จ้าเจ๋งมากเปิดดูหน้าใหม่สิ ดูหน้าใหม่สิคะ วันนี้แต่งตัวสวยเลยนะเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้วันหยุดค่ะ พอดีรอมาม่าแต่ง อะไรนะลูก หนูเหรอไหนหนูตรงไหน ไม่ใช่ไม่ใช่หนูไหนแมวอยู่ไหนนะแมว รู้ดีหมดแมวกับหมาเนี่ยรู้จัง ไหนหันมาบ๊ายบายให้ป๊าป๊าหน่อยเนาะบ๊ายบายส่งจูบก่อน ยิ้มหวานก่อน เฮ้ยนี่เหรอท่ายิ้มหวาน